วันนี้เราพาเด็กๆ ย้ายกลับบ้านใหม่จ้า ย้ายจากนากลับบ้านใหม่กัน กำลังเดินทาง เดินไปเดินไป ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่กินหญ้ากันนะคะ เดินลูกเดินเดินเดิน ย้ายไปบ้านใหม่ หญ้าที่นาหมดแล้วนะคะ ย้ายไปย้ายมา มีสองที่ ถ้าที่นาหมดเราก็จะย้ายไปบ้านใหม่ บ้านใหม่หมดเราก็ย้ายมานา <laughs> ไปลูกไปไปเดินเดินเดิน เอ้า แม่นหยังล่ะ มอมมอ โอ เจ้าแบก ไปไปเดินเดินเดิน เดินตามถนนดีๆ ห้ามลงกินข้าวเพิ่นเด้อ ไปเรื่อยๆ ลูก ถึงหม่องพักแม่สิพาพัก เซาเมื่อยกลางทางดอก เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ตามถนนไปเลย ตามถนนไปเลย ถึงหม่องพักแม่สิพาพัก ตอนนี้พากันย่างลูก ย่างย่างย่าง ไปไปไป ไปไปไป ไม่ต้องหยุดกิน ไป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  ว่าว่าว่า ไปใส่ใจเดิน มันนานฮอดลูก แดดมาแล้ว แดดออกแล้ว ไปใส่ใจย่าง นานฮอดเด้ ย่างซ่า ย่างไวๆ ไปไปไป เดินลูกเดิน เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
แวะหน้าแวะหลังแถบัก ไปไปไป ฮอดหม่องแม่สิพาหยุดกินดอกไป อย่าไปเข้าอ้อยเพิ่น ไปไปไป บักหลาแนมควายดีๆ เด้อลูก หูไวตาไวเด้อ อย่าให้มันกินข้าวเพิ่น ไปไป ฮอดหม่องค่อยหยุดกิน ไปไป ย้ายบ้าน ย้ายบ้าน เดินเดินเดิน ระยะทางประมาณ 3-4 กิโลนะคะ เราจะไปหยุดพักกลางทางนะคะ พาเขากินหญ้าอยู่กลางทางนะคะ มีที่จุดพัก เราจะไปหยุดพักตรงที่เราเคยหยุดพักนะคะ เดิน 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 ไป ไป ไป